สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด มกราคม วันนี้เป็นวันศุกร์ สุดสัปดาห์ของกราฟนะฮะที่เราจะเทรดกัน เรามาดูสถานการณ์กันวันนี้ครับ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ จากที่เรามี สถานการณ์การประกาศข่าวในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ สัปดาห์นี้ เรามีตั้งแต่ Core พี พี ไอ Core พี ซี ไอ ซึ่ง เราได้ประเมินสถานการณ์กันไปแล้วนะครับสำหรับ Core ซี พี ไอ ที่ผ่านมา แล้วก็ เมื่อวานมีการประกาศ Core Retail Sale นะครับ ก็ยังส่งผล การทำให้กราฟทองคำเนี่ยยกตัวขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้น ไป test อยู่ที่ สองเจ็ด สองสี่ ตามคาดหมายก็คือขึ้นทะลุเหนือ สองเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับ ยกตัวขึ้นไปถึง test ตัว High ที่มาสัมผัสกัน อยู่ประมาณ สาม ครั้งด้วยกันนะครับ เพราะ เรามีตัวนี้ เป็น Fair Value Gap ใน Time Frame Day ครับนะสำหรับใครที่ เทรด เกี่ยวกับการดูกราฟก็ พิจารณากลยุทธ์การเทรดของ Fair Value Gap นะครับ ผมว่ามันใช้งานได้เลยทีเดียว อ่ะโอเค เรามาดู UnicornPanel ครับ เวลาที่เราจะดึงคือ UnicornPanel นะครับ เข้ามากราฟทองคำ ก็ให้ดึงเข้ามาที่คู่เงินก่อน แล้วหลังจากนั้น เราก็ไป ไปเปิด UnicornPanel ครับ แล้วก็ วิ่งเข้าชาร์ตนะครับ พอเราเห็น ซี เอส เอ็ม ขึ้นเป็นสีแล้ว เราก็สามารถที่จะเปิด ทองคำเข้ามาในกราฟได้เลย Time Frame Day ขึ้นไปสัมผัส สำหรับกราฟทองคำนะครับ Time Frame Day เนี่ยเขาขึ้นไปสัมผัสที่จุดเนี้ยอยู่ สอง แล้วก็มา test เป็นครั้งที่ สาม กับ gap ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในกรอบใหญ่ของทองคำอ่ะ ยังเป็น ชุดนี้ยังเป็นชุด sideway นะครับ จาก high ที่เคยทำไว้ สองเจ็ด เก้าหก แล้วก็ลงมาที่กรอบนี้นะครับ เป็น สองห้าสองเก้า จากชุดนี้ที่มา test นะครับ ชุดนี้ที่มา test ชุดนี้ที่มา test ตัว เอฟ วี จี ใน Time Frame Day โอเค อันนี้ก็คือ ประเมินสถานการณ์กรอบใหญ่ของทองคำให้เราเห็นภาพกัน วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ การประเมินสถานการณ์กราฟในช่วงของวันศุกร์เนี่ย เราสามารถไปดูภาพรวมนะครับ ดูภาพรวม โดย ส่วนใหญ่ผมจะใช้ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อประเมินสถานการณ์ ลองสังเกตดูนะครับว่า ในแต่ละสัปดาห์ก็คือช่วงของ period ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเป็นกราฟรายสัปดาห์นะ เมื่อเราเห็นกราฟรายสัปดาห์ครับ เราจะเห็นว่าในทุกสัปดาห์ จะมีการทำ จะมีการทำ low ทำ high ทำ high ทำ low ทำ high ทำ low ซึ่งถ้ากราฟยกตัวเป็นทรงขาขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมง อันนี้ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นี่สัปดาห์ก่อนหน้า สัปดาห์นี้เป็น sideway เห็นไหม แต่ก็มี low มี high นะฮะ เราสังเกตจากพฤติกรรมกราฟใน ใน time frame สี่ ชั่วโมงในรอบสัปดาห์ ถ้ากราฟมีการทำ low ทำ low ทำ low เขาจะยกตัวทำ high แล้วก็ มีการกดตัวลงมา มีการกดตัวลงมานะครับ ถ้าวันนี้ ยู เอส ดี แข็งค่าขึ้นมา คือเทรนน่ะยังเป็นเทรนขาขึ้น แต่อาจจะมีการ อันนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับสำหรับขา buy ทองคำอาจจะมีการย่อตัวลงมา ซึ่งการย่อตัวลงมาของในแต่ละสัปดาห์เนี่ย บางทีเขาก็ทิ้งตัวลงมาเหมือนกันนะ ในช่วงของวันศุกร์ พอเวลาเขาเขาทิ้งตัวลงมา มันก็สามารถที่จะทำให้เป็นสถานการณ์แบบนี้ครับ ลงมา เข้าสู่ราคาเปิดของในสัปดาห์นั้นได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับของเดือนตุลาคม เขาขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับ ในในช่วงสัปดาห์นั้น แล้ว พอสองวันสุดท้ายเนี่ย วันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยกราฟก็ทิ้งดิ่งลงมา อันนี้ก็คือก็คือ low high ของ รอบสัปดาห์เห็นไหมฮะ แล้วก็มาเปิดมาปิดที่ราคาเปิดใกล้เคียงกัน ต้องต้องต้องเฝ้าระวังในวันช่วงของวันศุกร์นะครับ เห็นไหม นี่ sideway นะครับ นี่ลงมายกตัวแล้วก็ทิ้งไป อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงได้สำหรับกราฟนะครับ เพราะนั้นขา ขา buy ก็ระมัดระวัง วันนี้มีข่าวอะไรไหม วันนี้ ช่วงข่าวของวันนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับก็จะมีการประกาศของจีนเนาะ จี ดี พี ของประเทศจีน ช่วงบ่ายยุโรปนะครับของฝั่งปอนด์ แล้วก็ อี ยู อาร์ นะครับ Core ซี พี ไอ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขคาดการณ์ของ Core ซี พี ไอ ในช่วงตลาดบ่าย อันนี้ก็คือบ่ายสองโมงนะบ้านเราแล้วก็ห้าโมงเย็น มีผลกระทบกับ จี บี พี กับ อี ยู อาร์ ครับ ก็ ลองดูสถานการณ์ของ จี บี พี กับ อี ยู อาร์ กันนะครับ เราเข้าไปที่ UnicornDashboard นะฮะ จะสังเกตได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย สกุลเงินของ อี ยู อาร์ กับ จี บี พี มันไม่สัมพันธ์กัน นะครับ มันไม่สัมพันธ์กัน อี ยู อาร์ วันนี้แข็งค่าครับ จี บี พี อ่อนค่า โดยปกติแล้วเนี่ย สกุลเงินสองตัวเนี่ย ก็คือ อี ยู อาร์ กับ จี บี พี เนี่ย เขาจะวิ่งสัมพันธ์กัน ถ้า อี ยู อาร์ แข็ง นะครับ เขาก็จะแข็ง แข็ง แข็งตามนะครับ จี บี พี เขาจะแข็งตาม เพราะว่า อี ยู อาร์ คือสกุลเงินของยูโร อยู่ในกลุ่มของสหภาพยุโรปนะ ส่วน จี บี พี ก็คือประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษเขาก็อยู่ในประเทศในในทวีปยุโรปเช่นเดียวกัน แล้วก็ เขามีความเป็นเอกเทศในเรื่องของค่าสกุลเงินของเขาก็เลยมีคนนิยมนะครับในการใช้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมา จี บี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสวิง แล้วก็ไม่วิ่ง ไปกับ อี ยู อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นความผันผวนของ จี บี พี ในสัปดาห์นี้ ถือว่า นะครับอ่อนค่า เพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายสอง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ จี บี พี ขึ้นมานะครับ เป็นประกาศ ก็ Retail Sale เหมือนกันครับ ยอดยอดการขายปลีกนะ นะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูบ่ายสองอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีการตอบรับจาก ซี เอส เอ็ม ยังไงบ้าง แล้วก็ Core ซี พี ไอ ของยุโรปในห้าโมงเย็นนะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ก็ดูไว้ ประเมินสถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับ ถึงทองคำจะเป็น เป็นฝั่งขาบายนะ ซี เอส เอ็ม ตอนนี้กำลังกดกดลงมาอยู่นะครับ Fibo Day ตามที่เราได้ได้ดูกันไว้นะครับ ถ้าเขาต่ำกว่าโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมานะครับ มันจะเข้าโซนโซน sideway ซึ่งเช้านี้เนี่ยกราฟทองคำค่อนข้างที่จะ ลดตัวลงมาค่อนข้างที่จะไว โดยปกติแล้ว โดยปกติแล้วสังเกตเวลาที่กราฟทองคำขึ้นเขาจะขึ้นในช่วงเช้าเขาจะยกตัวขึ้นต่อ แต่ วันนี้ครับเขามีการ ลดลง ลดลงมาในโซนเนี่ยเขาทิ้งตัวลงมาแล้วก็ลดตัวลงมาอยู่ในโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย Fibo Day เนี่ยค่อนข้างที่จะไว นะครับ ถ้าต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือราคาที่มันลงมา ตรงนี้ครับ จาก Fibo ที่เราที่เราประเมินกันจากหน้ายูนิคอร์นนะ อยู่ในโซนนี้ครับ คือถ้าต่ำกว่านี้ลงมาเนี่ย คือ คือเราต้องดูจังหวะว่ามันยังมีแรง ที่จะส่งตัวขึ้นไปไหม แต่เช้านี้ครับ ยู เอส ดี อ่ะเขาแข็งค่ากดดันทำให้ราคาทองกดตัวลงมานะ ตอนนี้ก็ ชะลอดูสถานการณ์กันไปก่อนนะครับ เป็นวันศุกร์ด้วย นะฮะ ส่วน เช้านี้โดยสังเกตนะครับ UnicornDashboard เนี่ยเขาจะเป็น sideway ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ที่กดดัน มีการวิ่งตามเทรนชัดเจนก็จะอยู่ในส่วนของ จี บี พี ที่ อ่อนค่ามาทั้งสัปดาห์ แล้วก็แคนาดาครับ แคนาดาก็อ่อนค่านะ ส่วนอื่นนะครับยังไม่พิจารณาการเข้า ก็คืออาจจะมี เจ พี วาย อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แข็งค่ามาตลอดทั้งสัปดาห์ ก็ วันนี้ ประเมินสถานการณ์คร่าวๆก่อน แล้วก็ให้เทรดเดอร์ทุกคนระมัดระวังนะครับ ของทองคำนะครับ อาจจะมีการดิ่งตัวลงมา ส่วนคู่สกุลเงินนะครับ ถ้า ในช่วงบ่ายเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับ การแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะไปดู จี บี พี ช่วงบ่ายสองโมงนะครับ ว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาแล้วเนี่ย จะไปในสถานการณ์ไหนนะครับ อาจจะแข็งค่าขึ้นไปควบคู่กับ อี ยู อาร์ ขึ้นไปก็ได้ ตอนนี้ยังลดตัวลงมานะครับ สำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ